สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหนึ่งส่งเสียงนะครับผม ท่านที่
สวัสดีครับ
<laughs> ท่านที่ ติดตาม เอ็น เอส Music อยู่ก็น่าจะเคยเห็น ช่างหนึ่งลงในหลายๆคลิปนะครับผม วันนี้เราอยู่กับรุ่น HD ห้าพัน นะครับผม ตัวนี้เป็น ซีรีส์ใหม่ที่ทางเราทำเดี๋ยววัดกำลังวัตต์ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ซึ่งช่างหนึ่งก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามันได้ถึง พันห้าร้อย วัตต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราใส่ calculate เพียงแค่โวลต์กับโอห์มนะครับ เอามาดูกัน หนึ่งดูที่ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ มันจะเร่งครับ ดูว่ามันคลิปที่กี่โวลต์ อาร์ เอ็ม เอส อ่าเนี่ยแตกๆสวยๆแล้ว
เท่าไหร่เอา
อ่า
ร้อยสิบ
อ่าร้อยสิบครับร้อยสิบ ร้อยสิบที่แปดโอห์มครับผม
แคลคูเลตแล้วนะ
ไม่ต้องแคลเลยอัตโนมัติครับผมเนี่ย
ได้พันห้า
นี่ครับหนึ่งร้อยสิบโวลต์นะครับผมแล้วก็ แปดโอห์มนะครับผมได้หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองวัตต์ เมื่อคืนผมได้เยอะขนาดเยอะเยอะกว่านี้ น่าจะเป็นเพราะอินเวอร์เตอร์ใช้แบตเตอรี่
นี่ก็แปดโอห์มพันห้าร้อยวัตต์
ใช่ครับเราตีแค่พันห้าร้อยวัตต์
อืม ดอกก็สวดตั้งแต่ดอกแรกเลย
ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะจริงๆแล้วตามหลักตามที่ฝรั่งเขาใช้งานเขาต้องเผื่อกำลังวัตต์หนึ่งเท่าอยู่แล้ว
อ่า
นี่เราไปขับกลางนะขับเบสก็ได้ข้างละสามข้างละสี่เล่นไปเลยนะครับ มันไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเลย นอกจากดอกนะดอกในร้อนจี แช่เลย แช่ยาวๆก็ได้นะผมจะแช่ดูนะครับให้ไฟแดงเลยจะมีโหลดแดงไปเลยนะครับ ไม่แช่ดีกว่า เดี๋ยวจะไม่มีใช้งาน เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ช่างหนึ่งเชื่ออย่างครับว่ามันสุดยอด
สุดยอดไปเลย
นะหนึ่งพันห้าร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ จริงๆมันได้มากกว่าพันห้าร้อยวัตต์นะครับ เอากดเครื่องคิดเลขก็ได้ เอาแบบที่สองเรามากดเครื่องคิดเลขเอา อ่ะ
เอาอะไรนะ
กดเครื่องคิดเลขก็เอา ร้อยสิบเหมือนเดิม นะเดี๋ยวเราดูว่ามันเพิ่มมันได้เพิ่มไงเพราะว่าบางครั้งมันก็เพิ่มเพราะว่า บ้านเราไฟมันขึ้นขึ้นลงลง เอาร้อยสิบนั่นแหละ ร้อยสิบคูณร้อยสิบ หารด้วยโหลดแปดโอห์ม
อืมพันห้าหนึ่งสองเหมือนกันแล้ว
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองเท่ากัน เท่ากับโปรแกรมคำนวณ นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย นะผมนี่แบบไม่อยากจะเชื่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวทำราคาต้นทุนแล้วก็จะทำโบชัวร์พร้อมจำหน่ายต่อไป เราติดตามเร็วๆนี้ครับผม